จากวันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ หกสิบ ปีมีคุณค่า เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย
ประวัติส่วนตัว คุณครูมุติตา กลางบุรัมย์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาแพง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก อายุ หกสิบ ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามทับแปด หมู่ สี่ ตำบลโพทอง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา จบการศึกษา มศห้า โรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม จบการศึกษาปริญญาตรี วุฒิ กสบ วิทย์ชีววิทยา จาก มศว มหาสารคาม ประวัติการรับราชการ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านน้อมเกล้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองคำ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์สอง โรงเรียนบ้านหนองผักแว่น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาแพง สมรสกับร้อยตำรวจเอกองอาจ กลางบุรัมย์ มีบุตรธิดาร่วมกันทั้งหมดสองคน คติประจำใจ จงอยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันเท่านั้นพอ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม หนึ่ง รางวัลครูรักการอ่านระดับดีเยี่ยม สอง รางวัลงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเยี่ยม สาม รางวัลรองชนะเลิศ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สี่ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ห้า รางวัลครูผู้สอนปฏิบัติงานด้านการป้องกันยาเสพติดดีเด่น หกสิบปีผ่าน วันวานแห่งความทรงจำ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน นี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม
ขออัญเชิญพระไตรรั้ตน์มาปกป้อง
รับใช ประชาชน
จงคุ้มครองให้มีสุข
ทุกคนเท่าเทียมกัน
หาใครเหมือน
มั่นคง ความดีตลอดไป
เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์